สวัสดีชาวปืนใหญ่ที่เข้ามาคุยกันในช่วงเช้าอัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลครับ เริ่มที่วิลเลียมซาลิบาก่อนเลย ล่าหลังเกมแอสตันวิลล่าเนี่ยเราเราเราเห็นกันว่าวิลเลียมซาลิบาเนี่ยเขาไม่มีรายชื่อทั้งในสนามแล้วก็บนม้านั่งสำรอง ซึ่ง สื่อประเทศ สื่อฝรั่งเศสเนี่ยรายงานว่าซาลิบาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากนัก แต่ก็คาดการณ์ว่าจะต้องพักอย่างน้อยเนี่ยสองสัปดาห์ ซึ่งสองสัปดาห์นี้วิลเลียมซาลิบาจะ พลาดการลงสนามอย่างน้อยๆสามเกม และอาจต้องเช็คฟิตถึงสองเกม โดยสามเกมที่วิลเลียมซาลิบาจะพลาดลงสนามนั่นก็คือเกม ที่เล่นในบ้านกับเดโมซาเก็บในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ เกมออกไปเยือนวูฟแฮมตัน ต่อด้วย คีโรนาในศึก ยู ซี แอล นัดสุดท้าย ซึ่งเป็น ยู ซี แอล ทั้งสองนัดเนี้ยสำคัญมากๆเลยกับอาร์เซนอลเพราะว่า ถ้าเราสามารถที่จะจบ สามารถคว้าสามคะแนนจากสองเกมนี้ได้ มันจะการันตีว่าเราจะจบอันดับหนึ่งในแปดซึ่ง มันจะทำให้เราสามารถที่จะมีวันว่างได้ประมาณสองสัปดาห์เลย จะได้เป็นช่วงเวลาในการพักทีม แต่เมื่อซาลิบา ไม่อยู่ ค่อนข้างน่ากังวลเลยว่าเราจะทำได้ไหมกับ กับการคว้า โอกาสในการพักผ่อนระยะยาว ซึ่ง มิเกล อาเดต้าเนี่ยมีมีแผน มีแผนว่าจะบินหนีหนาวไป ไปพักผ่อนที่ดูไบ หลังจากไม่มีโปรแกรมในวันที่สิบอ่าในวันที่หกถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ แต่ เงื่อนไขก็คือต้องจบอันดับหนึ่งในแปดของ ยู ซี แอล ให้ได้ก่อน เพราะถ้าจบไม่ได้จะต้องไปเล่นรอบเพย์ออฟ และอีกสองและอีกสองเกมของซาลิบาที่อาจจะพลาดลงสนามซึ่งเป็นเกมใหญ่ทั้งคู่เลยนั่นก็คือ เกมแรกเลยเกม เกมเล่นในบ้านกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงต้นเดือน กุมภาพันธ์และเกมออกไปเยือนนิวคาสเซิลในศึกลีกคัพ นี่คือจำนวนเกมห้าเกมที่วิลเลียมซาลิบา พลาดแน่ๆสามเกมแล้วก็อาจจะพลาดอีกสองเกม สวัสดีคุณดินแดนครับสวัสดีคุณเนโคมีข่าวซื้อกองหน้าไหมครับกองหน้าเนี่ยมีอยู่สองรายนะครับมีอยู่สองรายเลยที่ ที่ เอ่อที่มีในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็คุณ มีโอกาสคาบ้านใช่ไหมถ้าถ้าพลาดซาลิบาเนาะเพราะว่าซิตี้เมื่อคืนก็ดุมากคุณจักรสวัสดีครับซูเบเมนดี้ดีดียังไงครับซูเบเมนดี้เนี่ย อืมผมก็ยังไม่ได้เห็นเขาเล่นมากนักนะกับเรอัลโซเซดัดแล้วก็ทีมชาติสเปนรอบล่าสุดก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นเลยคุณเปาสวัสดีครับถามว่าดียังไงอันนี้ไม่รู้เลยครับแต่ว่าเป็นการเตรียมการล่วงหน้าของของอาร์เซนอลเพราะว่า ซูเบเมนดี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นตัวแทนของจอร์จินโญ่และก็โทมัสปาเตที่อาจจะ อาจจะไม่ถูกต่อสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ ส่วนในเรื่องข่าวของกองหน้าเนี่ย ก็ ที่มีเนี่ยมีอยู่สองรายที่เป็น big name เลยก็คือ อ่าเบนจามินเชสโกกับวิกตอร์โอซิมเฮนซึ่งเดี๋ยวขอเริ่มที่โอซิมเฮนก่อน โอซิมเฮนเนี่ย สื่ออย่างฟุตบอลอินไซต์ ที่เป็นแหล่งข่าวใกล้ชิดกับตลาดซื้อขายผู้เล่นโดยตรงเนี่ย เขารายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ย กำลังอาจพิจารณาคว้าตัววิกตอร์โอซิมเฮนในก่อนตลาดที่จะก่อนตลาดรอบนี้จะปิดลง เนื่องจากว่า ในสัญญาของนาโปลีกับโอซิมเฮนเนี่ยเมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ค่าฉีกสัญญาจะลดลงครึ่งหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยค่าฉีกสัญญาของโอซิมเฮนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรตอนนี้ลดลงเหลืออยู่เจ็ดสิบห้าล้านยูโร ตามเงื่อนไขกับสัญญาในของนาโปลีกับโอซิมเฮนที่ระบุเอาไว้ ซึ่ง ก็ ก็น่าสนใจว่าถ้าโอซิมเฮนค่าฉีกสัญญาลดลงตั้งเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน มันก็น่าสนใจที่เอาไหม หวนกลับไปที่โอซิมเฮนโอซิมเฮนดีไหม และโอซิมเฮนในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเล่นอยู่กับกาลาตาสลาย และผลงานของเขาเนี่ยลงเล่นทั้งหมดสิบแปดเกมนะทุกรายการทำได้สิบสี่ประตูหกแอสซิสต์ ถือว่ายังดุอยู่นะโอซิมเฮนส่วน เบนจามินเชสโกเชสโกเนี่ย คือลือนะคือลือเป็นข่าวลือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเจรจากับไลซิกเพื่อคว้าตัวเบนจามินเชสโกอาร์เซนอลพร้อมยืมอาร์เซนอลขอยืมตัวก่อนแล้วก็พร้อมซื้อขาดแต่ ไลซิกเนี่ยต้องการบังคับเลยว่ายืมได้แต่บังคับซื้อเลยยืมจบฤดูกาลปุ๊บต้องซื้อเลยทันทีไม่มีการลังเลอะไรทั้งนั้น อันนี้เป็น ลือกันว่าอาร์เซนอลกับไลซิกเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ถึงเรื่องนี้แต่ ทางด้านเทพเดวิดออนสติน รายงานว่า ในดีลของเชสโก้เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าไลซิกเขาก็ยังคงมีผลอ่ากำลังทำผลงานได้ดีในบุนเดสลีกาแล้วก็ มีมีอ่ากำลังลุ้นตั๋ว ยู ซี แอล รอบนี้อยู่ด้วย ซึ่ง การย้ายทีมของเชสโก้เดือนมกราเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก อันนี้เดวิดออนซินรายงานนะ แล้วก็เอเอเย่นส่วนตัวของเชสโก้เนี่ยเขา เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ที่เชสโก้จะย้ายทีมและไลซิกเนี่ยก็ไม่ต้องการปล่อยตัว ไม่ว่าจะแบบยืมตัวหรือว่าถาวร ในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งถ้าเป็นซัมเมอร์เนี่ยผมว่ามันคงไม่มี มันคงไม่ติดขัดอะไร แต่มกราคมเนี้ย ตลาดมันยังไม่ปิดอะเนาะความเป็นไปได้มันก็อาจจะน้อยแต่ มันก็ มันก็ยังมีลุ้นอะเพราะว่ากว่าจะปิดก็อีกสิบสี่วันเลยอะ ประมาณนี้ครับกองหน้ามีประมาณสองรายเป็นโอซิมเฮนกับเบนจามินเชสโก้นะ คุณเจมส์สวัสดีครับเกียวเคเรสกับวาราโฮวิชเหรอครับเงียบเลยครับเกียวเคเรสกับวาราโฮวิชนี่คือเงียบกริบเลยฮะ เหมาคุณแดนดินเหมาสองเลยครับ <laughs> คุณจากมีข่าวปีกบ้างไหมครับปีกไม่มีเลยครับเงียบกริบเลยปีก ที่มีแบบจริงจังเลยที่อาร์เตต้าต้องการจริงจังเลยคือนิโก้วิลเลียมซึ่ง ติดอยู่เรื่องเดียวเลยสำหรับนิโก้วิลเลียมนั่นก็คือค่าเหนื่อยที่ เขาเรียกสูงมากๆระดับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่ง อาร์เซนอลไม่พร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยสูงขนาดนั้น แต่ก็ ผมว่ามกราคมนี้อาจจะไม่ได้แหละแต่ซัมเมอร์เนี่ยไม่แน่ อาจจะได้คุยกันใหม่ แมนซิตี้เขาขาดตัวหลักต้องการเสริมก็เสริมอย่างบ้าคลั่งแต่ตัดมาเราตัดมาที่เรา ไม่มีแต่ข่าวลือ <laughs> ใช่เน้นเน้นเป็นข่าวอาร์เซนอลเน้นเป็นข่าวไม่เน้นเป็นจริง <laughs> คุณเนโกโอซิมเฮนน่าจะดีกว่าถ้าได้จริง คือถ้าตามรายงานแหละอันนี้เป็นจริงเนี่ยก็ก็น่าสนใจนะสำหรับโอซิมเฮนเพราะว่าค่าเหนื่อยลดลงไม่ใช่ค่าเหนื่อยสิค่าฉีกสัญญาลดลงตั้งครึ่งหนึ่ง ยู ซี แอล ไลซิกตกแล้วครับอ่าหมายถึงรอบถัดไปครับ คือไลซิกกำลังทำผลงานได้ดีในบุนเดสลีกาแล้วก็ตั๋ว ยู ซี แอล เนี่ย ถ้าเขาจบอันดับที่มีสิทธิ์ได้ไปเล่น ยู ซี แอล เขาก็ไม่น่าปล่อยเชสโก้ออกมา คุณนิโคบอกว่าอย่างนุนเยสตอนอยู่โปรตุเกสก็เก่งอืม ประมาณนี้ครับข่าวซื้อขายอาร์เซนอลแล้วก็ ต่อเป็นขาเป็นขาออกบ้างขาออกเนี่ยจะมีอยู่สองรายที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเคียแรนเทียนี่กับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกซึ่ง เคียแรนเทียนี่เนี่ยฟาบิโซโรโนเนี่ยเขารายงานเอาไว้ว่าเคียแรนเทียนี่เนี่ยต้องการย้ายกลับไปเซลติกอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาเนาะแล้วก็เซลติกกับอาร์เซนอลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงร่วมกัน สำหรับเจ้าชายหิมะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมชอบมากๆเลยนะครั้งหนึ่งเคยเป็นว่าที่กัปตันอาร์เซนอลเลยนะแต่ก็มีอาการบาดเจ็บก่อนมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมไม่เข้าระบบถูกปล่อยยืมตัว ทุกวันนี้ตอนเขาทุกวันนี้ เวลาเขาลงเล่นเนี่ยเขาก็ยังคงมุ่งมั่นเหมือนเดิมนะ passion มาเต็มกับอาร์เซนอลเหมือนเดิม ถ้าเขาย้ายกลับเซลติกจริงก็ ก็ขอให้โชคดี ตามเชียร์เสมอสำหรับเทียนี่ส่วนอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกฟอเรนเพเทนเบิร์กเนี่ยนัก นักข่าวของ Sky Sports ประเทศเยอรมนีเขารายงานว่าดอร์ทมุนด์สนใจที่จะยืมซินเชนโก และอาร์เซนอลก็ตกลงให้ยืมแต่ต้องซื้อขาดในราคา ยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งตอนนี้เสือเหลืองกับอาร์เซนอลก็อยู่ในช่วงการเจรจากัน มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมซินเชนโกถึงไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยนั่นเพราะว่า น่าจะกำลังย้ายทีม สุดท้ายเป็นข่าวดีกันบ้างครับข่าวดีก็คือ เบนไวท์ ทาเคฮิโร่โทมิยาสึแล้วก็ริคาโดคาราเฟรีสามารถที่จะฝึกซ้อมเบาๆได้บ้างแล้วคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้และมีชื่อในสนามเนี่ย ช่วงท้ายเดือนมกราคม ถือว่าถ้ากลับมา อยากให้กลับมากลางสัปดาห์นี้เลยด้วยซ้ำแล้วก็สุดสัปดาห์นี้เลยได้ยิ่งดีเพราะว่า เราขาดซาลิบาพอเราขาดซาลิบาอาร์เตต้าก็ไม่ใช้คีวีออลงเล่นดันเอาปาเตไปเล่นแบ็คขวาและขยับทิมเบอร์มาเล่น คู่เซนเตอร์แบ็กกับ กับกาเบรียลมากันเยส มันทำให้การเล่นเกมรุกในในฝั่งขวาหรือว่าริมเส้นเนี่ยมัน drop ลงไปอีกเพราะว่าปาเตเล่นเกมรุก จากตำแหน่งแบ็คไม่ดีเท่าทิมเบอร์และข้างบนก็แย่อยู่แล้วเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงกับมาร์ติเนลลี่การเอาทิมเบอร์มาเล่นเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยผมว่า ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เลยผมคิดว่า เอาคิวิออนลงไปเล่นแหละดีแล้วแล้วก็ทิมเบอร์แบ็คขวาดีกว่า อยากให้เบนไวท์เนี่ยกลับมาไวๆเลย สุดสัปดาห์นี้ได้ยิ่งดีเลยเกมเจอวูฟเนี่ยอยากได้สามคะแนนมาก สุดท้ายแล้วครับของวันนี้สุดท้ายแล้วของเช้าวันนี้ข่าวสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูอิสเกลเลีย ซึ่งฟาบิโอโรมาโนรายงานว่า อาร์เซนอลเนี่ยกำลังเตรียมข้อเสนอเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของไมลูอิสเกลเลียซึ่งปัจจุบันเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยสัญญาใหม่จะถูกมอบให้ภายในปีนี้ ซึ่งสโมสรเนี่ย วางตัวลุยส์เกลเลียเอาไว้เป็นอนาคตของทีม เด็กคนนี้ผมก็ชอบนะ รู้สึกว่า passion เขามาเต็มอ่ะ เหมือนเห็นเบนไวท์อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ คุณอุ้มแปดแปดสวัสดีครับ ทีมเราจะได้ใครบ้างไหมครับ อืม โอกาส ได้มีครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่โอกาสไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันครับ คุณอุ้ม คุณนานี่สวัสดีครับ อยากได้กองหน้าแบบอีซัก อืม ซัมเมอร์ครับ ถ้าเป็นอีซักเนี่ย ผมคิดว่าซัมเมอร์ ถ้ามกราคมนี้อาร์เซนอลไม่น่าทุ่มซื้อครับ ผม ผมเห็นตอน เอ่อ ตอน ตอนบาทเปิดใหม่ๆ ก็มี ตอนตลาดเปิดใหม่ๆ ก็มีกับอีซัก สัปดาห์ต่อมามีกับบราโฮวิช แต่ดิวล่ม อืม เน้นเป็นข่าวอาร์เซนอลครับ ไม่เน้นเป็นจริงเลย ถ้าเป็น ถ้าเน้นเป็นจริงเนี่ย ผมว่ามาแล้ว มาอย่างที่แมนซิตี้เขามาแล้วอ่ะ เขาเสริมแล้วอ่ะ เขารู้ว่าเขา ขาดอะไรตรงไหนเขาจัดเลยแมนซิตี้ แบบฮาแวร์ตไม่เอาแล้วพี่ขาดใจ ขัดใจคนดู <laughs> นะ ฮาแวร์ตก็ ถ้าคมซะหน่อยนะ แบบคมอ่ะ คมคมกิ๊บกิ๊บสักหน่อยนะ มัน มันก็คงไม่มีปัญหาเนาะ หลายๆเกมที่หม่งด้วยหัวไหล่บ้างอ่ะ ยิงจ่อๆข้ามคานหลุดกรอบ ยิงวืด ยิงแป๊ก อะไรเงี้ย แค่คมหน่อย ขาดอย่างเดียวเลยจริงๆ คายฮาแวร์ตเนี่ย เราเลยจำเป็นต้องการกองหน้ามาก ถ้าแลกมาติเนลลี่กับมิโตมะเอาไหมครับ เอาครับ เอาครับ ส่งไปให้ไวเลยนะ แลกเดี๋ยวนี้ได้ยิ่งดีเลยครับ คุณเนโคปาเตเล่นแบ็คขวาทีไรไม่เสมอก็แพ้ ตามสถิติเนี่ยเสมอ มากกว่าแพ้แล้วก็ชนะแค่เกมเดียว ซึ่งไม่อยากให้ปาเตเล่นตรงนั้น ปาเตเล่นตรงกลางดีกว่า มันขึ้นบอลตรงกลางได้ได้ดีกว่า เกมกับแอสตันวิลล่าเนี่ยถ้าสังเกตกันเนี่ย ไม่มีแบ็คคนไหนเลยจ่ายบอลให้ดีแคนไลท์ที่ยืนอยู่ตรงกลางนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถึงไม่จ่ายบอลให้ดีแคนไลท์ที่ที่พยายามเชื่อมเกมอยู่ตรงกลาง อันนี้ไม่เข้าใจเลย แต่พอเป็นโทมัสปาเตเนี่ยจะมีแต่คนจ่ายให้ จ่ายให้ปาเต แล้วก็ภาพที่เราเห็นก็คือปาเตจะพลิก แล้วก็เปิดบอลแทงบอลให้กับเพื่อน แต่พอเป็นดีแคนไลท์เนี่ยไม่มี ซึ่งดีแคนไลท์ผมว่าเขาก็ทำได้นะ แต่เหมือนต้าสั่งละมั้งว่าอย่าเลยขึ้นริมเส้นแล้วกัน เพราะว่าอาจ ไลท์อาจจะมีอีกหน้าที่หนึ่งคอยดักคอยตัดบอลอะไรอย่างเงี้ย คุณเปาสุภโชคสวัสดีครับ คาราเจ็บไม่หนักแต่เจ็บบ่อยเกิน ใช่ฮะ เจ็บบ่อยๆ เริ่มไม่ค่อยชินแล้วกับคาราฟิโอรี่เนี่ย แต่มันยังดีตรงที่ว่าลูอิสเกลเลียดัน ดันแจ้งเกิดขึ้นมา สิ่งที่น่ากลัวก็คือลูอิสเกลเลียกลายเป็นตัวหลักและ คาราฟิโอรี่กลายเป็นสำรองอ่ะ อันเนี้ยมันจะออกแนว คิวีอ เลยนะ คาราฟิโอลี่เนี่ย แต่ผมว่าไม่น่าหรอก เพราะว่าการปล่อยจอร์จินโญ่แล้วก็โทมัสปาเตออกในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ อ่า ลุยส์เกลเลียอาจถูกจับมาเล่นตำแหน่งเดิมก็คือมิดฟิลด์เบอร์หก คอยขึ้นเกมออกบอล ซึ่งผมเห็นด้วยนะ ถ้าเอาสเกลเลียมาเล่นเบอร์หกเนี่ย เพราะว่าน้องมันผิวอะคล่องตัว แล้วก็จ่ายบอลดีด้วย พลิกบอลขึ้นหน้าทำได้ดีเลย คุณสาชัยสวัสดีครับ ไม่น่าพลาดกับวิลล่า ใช่ครับ ไม่น่าพลาดเลย เป็นเกมที่น่าผิดหวังมาก ผิดหวังสุดๆครับ เกมกับแอสตันวิลล่า เรา เราขึ้นนำได้ก่อน และจบแบบแบ่งแต้ม เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริงๆ ยังอยากให้ฮาแวร์ตอัพ อัพเร็วกับคม แต่นี่ก็ครบเครื่องแล้ว ผมพูดตรงๆ ใครเหมือน ใครเหมือนคนหมด passion กับฟุตบอลไปแล้ว ดูไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่ด้วยครับ ไคฮาแวร์ตเนี่ย ถ้าเออ เรื่องเร็วอีก อีกเรื่องนึง ค่อนข้างช้าเลย ไคฮาแวร์ตน่ะ เห็นมาร์ตี้ปีกซ้ายเอาไลท์ไปเล่นยังดีกว่า <laughs> คิแลนเทียนี่ยังดีกว่านะครับ เปิดบอลได้แม่นยำมาก คิแลนเทียนี่ มาร์ตี้เลี้ยงไปติด คุณเนโคมาร์ตี้เลี้ยงไปติด เพื่อนลงไม่ทัน เสียลูกแรก อืม นั่นแหละครับ มาร์ติเนลลี่ นั่นแหละครับ มาร์ติเนลลี่ ซึ่ง หวังว่าถ้ามันไม่ได้ใครเข้ามาเนี่ย มัน มันคือจบจริงฮะ มันคือจบทันทีเลยในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ถ้าไม่ได้กองหน้าเข้ามา เพราะผมรู้สึกและเชื่อว่าเลโดทอสซาเนี่ยเหมือนกลับมาแล้ว เขาเล่นได้อย่างมั่นใจเลยนะ เกมกับสเปอร์ เกมกับ เกมกับ เอ่อ แอสตันวิลล่าที่ผ่านมาเนี่ย เลโดทอสซาดูมั่นใจมาก ผมชอบทอสซาเวอร์ชันเนี้ย กล้าเล่น กล้าเลี้ยง กล้าลุย ดุดัน ผมชอบ ถ้าเขาเล่นได้แบบนี้จนจบฤดูกาลก็อยากให้อาร์เตต้าต่อสัญญาให้ได้อีกสักหนึ่งปีก็ยังดีสำหรับทอสซาคุณเปาสุภโชคขอข่าวตัวปล่อยยืมที่จะกลับมาหน่อยครับ ตัวปล่อยยืมที่จะกลับมาหน่อย คงมีแค่ฟาบิโอเวียร่าคนเดียวเลยครับ ที่อยู่กับปอร์โต ส่วนตาวาเลสหรือโลคองก้าเนี่ย ไม่น่าจะกลับมาแล้วครับ เพราะว่ามีออปชั่นซื้อขาดนะ วันไหนสะดุดส่วนใหญ่จะเป็นเพราะไม่คมพอนำสบายๆก็มาปวดหัวกับระบบบอลเน้นผลของต้าที่นำแค่ลูกเดียวก็ผ่อนเกมแล้วใช่ ใช่เลยครับ นำลูกเดียวผ่อนเกมแล้ว โหวันนั้นนำสองศูนย์ยังผ่อนเกมอ่ะ คือนำสองศูนย์แล้วผ่อนเนี่ยมันมันพอเข้าใจได้ แต่ผ่อนนานไปหน่อยอ่ะ ผ่อนนานไปจนเขาแบบตีเสมอได้ เอายิงยิงไข่ตีไข่แตกได้แล้วตีเสมอได้เนี่ย โอ้โห ไม่ชอบไม่ชอบบอลอาร์เตต้าอุ่นแบบ ผ่อนเกมแบบนี้ในฤดูกาลนี้เลยชอบแบบฤดูกาลที่แล้วอะได้แล้วเอาอีกหนึ่งประตูสอง สาม สี่เอาเรื่อยๆต่อให้มันจบแบบชนะ สองศูนย์ แต่ก็ ก็ยังเป็นคงเป็นเป็นทีมที่พยายามเอาเรื่อยๆเอาประตูที่สามให้ได้อะไรอย่างนั้นอะ ซูมีเมนดี้ใช่ไหมครับมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ครับซูซูมี ซูมีอาเมนดี้อ๋อซูเมนซูเบนเมนดี้ใช่ไหมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่า โอกาส ที่เขาจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่อาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างสูงเลยฮะ ค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ไว้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นดีลสำหรับอนาคตเลยสำหรับฤดูกาลหน้า เป็นการเตรียมตัวเป็นการ วางแผนในฤดูกาลหน้าเลยเพราะว่าโทมัสปาเต้แล้วก็จอร์จินโญ่ มีแนวโน้มสูงมากว่าอาร์เซนอลจะไม่ต่อสัญญาเพราะว่าอาจจะประเมินจนถึง ช่วงสุดท้ายของ ของฤดูกาลและซูบิเมนนี่เนี่ยจริงๆก็จะเข้ามาในในฤดูกาลนี้เลยด้วยซ้ำพร้อมกับมิเกลเมเรโนแต่ว่า เรอัลโซเซดาดเนี่ย เลือกที่จะให้เพียงแค่ มิเกลเมเรโนคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้าปล่อยทั้งคู่โซเซดาดก็จะยวบทันทีเลย เพราะฉะนั้นเป็นมีโอกาสสูงครับที่ ที่มาร์ตินซูเบเมนดี้จะเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า ก็เช้านี้ประมาณนี้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสำหรับการอัปเดตข่าวเช้าอาร์เซนอล พรุ่งนี้ ห้ามมีอะไรอัปเดตอีกก็จะนำข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังอีกครับ แล้วก็ เช้านี้ เดินทางไปเรียนไปทำงานกันปลอดภัยทุกคนครับ สวัสดีครับชาวปืนใหญ่เราไว้เจอกันใหม่ไลน์หน้าสวัสดีครับ